เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมสหัสวัต คุ้มคงครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีเขต7พรรคประชาชนครับในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญครับที่เสนอมาโดย3พรรคการเมืองในวันนี้ครับท่านประธานครับ ผมยินดีอย่างยิ่งครับที่ในที่สุดเราก็มีวันนี้สักทีครับวันที่เราจะได้เริ่มต้นครับลั่นระฆังการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ปัญหาของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะครับผมคงไม่ต้องพูดแล้วครับเพื่อนสมาชิกที่ลุกขึ้นอภิปรายวันนี้ครับ 8-90% ก็ได้พูดไปแล้วครับและทุกพรรคการเมืองครับก็ได้หาเสียงเอาไว้ครับว่าจะแก้รัฐธรรมนูญ ก็เป็นอันยุตินะครับผมคิดว่าเราได้ฉันทามติแล้วครับว่าเราต้องเดินหน้าไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ท่านประธานครับการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับจะเป็นจุดเริ่มต้นครับที่จะเอาประเทศเราหลุดพ้นจากวิกฤตทางการเมืองที่เราเผชิญมาอย่างยาวนานหลายสิบปี เพื่อให้ประเทศนี้เดินไปข้างหน้าอย่างเป็นประชาธิปไตยแบบที่ประชาชนมีอำนาจสูงสุด ก็ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านได้เขียนไว้เต็มไปหมดครับในคำวินิจฉัยฉบับนี้ครับ เขียนไว้อย่างชัดเจนครับว่า อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นของประชาชนครับ ท่านประธานครับ ถ้าเราดูเนื้อหาของรัฐธรรมนูญทั้ง3ร่างครับจะเห็นเลยครับว่าส่วนแตกต่างที่สำคัญคือที่มาที่ไปและสัดส่วนครับของสภาร่างรัฐธรรมนูญครับ ซึ่งผมขอสนับสนุนร่างแก้ไขของพรรคประชาชนครับโดยสาเหตุหลักง่ายๆครับท่านประธาน นี่คือร่างที่สะท้อนเสียงของประชาชนได้ดีที่สุด ซึ่งก็มาจากข้อจำกัดที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสร้างไว้นะครับซึ่งก็สร้างไว้โดยไม่มีใครถามครับ เหตุผลครับคือร่างฉบับนี้ครับมีกลไกการได้มาซึ่งคณะกรรมการยกร่างโดยให้ประชาชนเลือกมาครับ70คนครับ แล้วให้สภาแห่งนี้เลือกให้เหลือ35คน เป็นความยึดโยงระหว่างประชาชนและรัฐสภาตามที่ถูกจำกัดไว้ครับโดยการเลือกคณะกรรมการการร่างรัฐธรรมนูญนั้นครับจะให้ผู้ประสงค์ลงสมัครครับจัดทีมขึ้นมาครับแล้วก็ให้ประชาชนเป็นผู้เลือกใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้งครับ การใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้งนั้นเป็นกลไกสำคัญครับที่ทำให้ประชาชนได้สะท้อนร่างรัฐธรรมนูญนี้เป็นการสะท้อนอุดมการณ์แนวคิดของประชาชนได้ดีที่สุดตามระบอบประชาธิปไตย กลุ่มบุคคลใดครับที่อยากเสนอตัวครับมาเป็นคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็รวมตัวกันมาครับนำเสนอตัวเองต่อประชาชนว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวแทนของอุดมการณ์แบบใดแต่ละคนสะท้อนเสียงคนกลุ่มไหนจะมาเพื่อผลักดันอะไร หาเสียงกันให้เต็มที่เลยครับ จากนั้นครับก็ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินครับว่าอยากได้คนกลุ่มไหนมาร่างรัฐธรรมนูญให้พวกเขาจะมาผลักดันสิทธิแรงงานสิทธิสวัสดิการผลักดันสิทธิความเสมอภาคทางเพศหรือสิทธิในที่ดินการทำกินแก้ปัญหาการเมืองจะมาเพิ่มกลไกการตรวจสอบองค์กรอิสระจะมายกเลิกสวหรือยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญหาเสียงกันเลยครับ และให้ประชาชนเลือกครับ ว่าจะให้ตัวแทนของเขาเนี่ยเป็นคนกลุ่มไหน ส่วนในความกังวลเรื่องความทั่วถึงครับร่างของพรรคประชาชนเองก็ได้ออกแบบกลไกของสภาที่ปรึกษาอีกจำนวน100คนครับที่จะมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนซึ่งเป็นแบบแบ่งเขตจังหวัดครับคนกลุ่มนี้ครับก็จะคอยเป็นตัวแทนรวบรวมความเห็นปัญหาเสียงสะท้อนของประชาชนครับไปนำเสนอต่อคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครับ ซึ่งนี่จะช่วยสร้างการมีส่วนร่วมให้กับประชาชนในการร่างรัฐธรรมนูญให้มากที่สุดครับ และนี่คือหัวใจของรัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตยครับ แล้วสำหรับคนที่มีข้อกังวลนะครับเรื่องของร่างฉบับนี้ของพวกเราพรรคประชาชนครับ ผมฟังมาทั้งวันก็พอจับใจความได้หลักๆครับ ซึ่งส่วนมากก็เป็นข้อกังวลจากเพื่อนสมาชิกฝั่งสวครับที่ว่าร่างของพวกเราเนี่ยอาจจะขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครับที่ระบุไว้นะครับว่ารัฐสภาไม่อาจให้อำนาจไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงได้ แล้วก็มาหาว่าพวกผมไม่อ่านหนังสือนะครับไม่ยอมอ่านคำวินิจฉัยฉบับนี้นะครับซึ่งผมขออธิบายเรื่องนี้ในอีก2ประเด็นย่อยครับคือ1ครับรูปแบบที่พวกเราออกแบบมานี้ครับนี่แหละครับการเลือกตั้งทางอ้อมครับเพราะมีการให้รัฐสภามาคัดอีกที แล้วส่วนที่มีการเลือกตั้งทางตรงครับก็มาเป็นสภาที่ปรึกษาครับไม่ได้มีอำนาจในการร่างครับ เป็นแต่เพียงทำให้คณะผู้ร่างเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองครับ พวกท่านที่มาจากการเลือกกันเองครับวนไปวนมาเนี่ยก็อย่าคิดนะครับว่าการเลือกตั้งโดยอ้อมโมเดลอื่นเนี่ยไม่ใช่การเลือกตั้งสิครับการเลือกตั้งโดยอ้อมนี่มีหลายรูปแบบมากๆครับยกตัวอย่างง่ายๆครับ เราเลือกสสมาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีครับ ประเด็นย่อยที่2ครับผมอยากจะขอคำอธิบายตัวคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงครับ ที่ท่านพวกบอกว่าพวกผมไม่อ่านเนี่ยอ่านไม่รู้ดูไม่เป็นเนี่ย ผมอยากจะชวนทุกท่านอ่านกันใหม่ครับ สำหรับใครที่เรียนนิติศาสตร์มาเอาแบบ101เลยครับคงทราบดีนะครับว่าเวลาเราทำข้อสอบครับถ้าเราไปตอบสิ่งที่ไม่ได้ถามเนี่ย เราอาจจะเสียคะแนนครับคำตอบข้อนั้นอาจจะผิดไปเลยก็ได้หรือเราอาจสอบตกเลยก็ได้ครับ ตุลาการจำนวนมากครับท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ครับก็น่าจะย่อมรู้ข้อนี้ดีครับ และถ้าเรากลับไปอ่านนะครับเราจะรู้เลยครับว่าข้อความที่ว่าไม่อาจให้เลือกสสรได้เนี่ย ไม่ได้อยู่ในคำถามที่สภายื่นไป แต่ตอบกลับมาเองแบบนี้ ก็นี่เป็นการใช้อำนาจเกินขอบเขตหรือเปล่าครับ และมากไปกว่านั้นนะครับถ้าเราเรียนนิติศาสตร์รัฐศาสตร์มานะครับ เราย่อมรู้นะครับว่าอำนาจตุลาการเนี่ยเป็นอำนาจเชิงรับ คือใช้อำนาจได้ก็ต่อเมื่อมีคนถามครับและตอบเท่าที่ถูกถาม ดังนั้นการที่ตุลาการรัฐธรรมนูญออกมาตอบแบบนี้เนี่ยเป็นการขยายอำนาจขอบเขตอำนาจตัวเองออกไปอีกครับเป็นการใช้อำนาจเชิงรุกครับซึ่งผิดหลักการแบ่งแยกอำนาจและนี่ครับคือตัวอย่างที่ชัดเจนครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหาอย่างไร และถ้ายังท่องกันอีกนะว่าพวกผมไม่อ่านหนังสือเนี่ยผมอยากจะชวนพวกท่านอ่านต่อครับว่าจริงๆแล้วศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยออกมาเนี่ย จาก7ท่านเนี่ย ซึ่งมีเพื่อนสมาชิกที่บอกว่าพวกผมไม่อ่านหนังสือเนี่ยถ้ากลับไปอ่านคำวินิจฉัยรายบุคคลครับผมปริ้นมาแล้วครับก็จะเห็นครับว่ามีเพียง3จาก7ท่านเท่านั้นครับที่พูดครับว่าประชาชนไม่มีอำนาจเลือกสสร และ2จาก3ครับก็บอกอีกนะครับว่าที่ไม่มีอำนาจเลือกโดยตรงเนี่ย ก็ด้วยข้อจำกัดของมาตรา256ที่เรากำลังแก้กันอยู่วันนี้ครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าเราแก้ไอ้มาตราที่เรากำลังแก้กันอยู่นี้ให้เลือกได้ ประชาชนก็จะเลือกสสรโดยตรงได้ครับ ดังนั้นครับถ้าดูในรายละเอียดครับจึงมีเพียงท่านเดียวเท่านั้นครับที่วินิจฉัยว่าไม่ได้ครับ ด้วยเหตุผลที่ ผมก็ว่าแปลกประหลาดมากครับคือท่านให้เหตุผลว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยให้อำนาจสภามาทำหน้าที่นี้ ซึ่งปัญหาตรงนี้ครับ ก็เกิดครับว่าในคำวินิจฉัยตัวเต็มเองทั้งส่วนบุคคลเองหรือฉบับย่อเองเนี่ย ในคำวินิจฉัยทั้งหมดเนี่ยครับก็จะมักจะย้ำอยู่ในมีคำคำหนึ่งอยู่ในคำวินิจฉัยครับคืออำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นของประชาชน ผมก็เลยแปลกใจครับว่าการคืนอำนาจสถาปนาไปให้ประชาชนเนี่ยไปเลือกคนมาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมันขัดหลักการตรงไหน คำวินิจฉัยทุกหน้าก็เอาแต่พูดครับว่าอำนาจสถาปนาเป็นของประชาชน และท้ายที่สุดดันมาบอกว่าประชาชนเลือกไม่ได้ แบบนี้ผมงงครับ อยากจะถามคนที่เรียนนิติศาสตร์และศาสตร์มาเลยครับว่า นี่มันคือ คนกลุ่มหนึ่งกำลังยึดเอาอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญจากประชาชนไปเป็นของตัวเองหรือเปล่า ตั้งแต่ผมศึกษากฎหมายมาทั่วโลกเลยครับผมก็ไม่เห็นนะครับว่าประเทศประชาธิปไตย ไหนเลยในโลกเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเท่านี้มาก่อน และที่มากไปกว่านั้นครับอย่างที่ผมกล่าวไว้ครับ มีเพียง3ใน7นะครับที่บอกว่าทำไม่ได้ และ2ใน3ก็บอกว่าที่ทำไม่ได้เพราะไอ้กฎมาตราที่เราแก้กันอยู่เนี่ย คำถามที่ผมอยากจะถามเลยครับคือทำไมเราถึงเอาเสียงโหวต3จาก7ครับ มาเขียนลงในคำวินิจฉัยตัวเต็มแล้วบอกว่าทำไม่ได้ครับ คือถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเราใช้มาตรฐานนี้ไหมครับจะตัดสิทธิ์ใครยุบพรรคไหนโหวต2คน3คนจาก7คนก็เอาตามนี้เลยครับอย่างนี้เหรอครับ ใครที่บอกว่าพวกผมไม่อ่านเนี่ยครับ กลับไปอ่านใหม่ทีครับ แล้วอย่าอ่านแค่คำวินิจฉัยเลยครับกลับไปอ่านหนังสือรัฐศาสตร์นิติศาสตร์เบื้องต้นด้วยครับ สรุปสั้นๆครับท่านประธานครับผมขอเรียกร้องให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านครับรับร่างทั้ง3ทั้งของ3พรรคการเมืองในวันนี้ และให้ร่างของพรรคประชาชนเป็นร่างหลักครับ ด้วยสาเหตุง่ายๆครับเพราะนี่เป็นร่างที่ยึดโยงกับประชาชนมากที่สุดและไม่ได้มีการใดเลยที่ขัดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครับท่านประธานครับ ในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับพวกท่านทุกคนครับคือนักการเมืองครับ นักการเมือง มาอยู่ในรัฐสภาแห่งนี้ได้เพราะระบอบประชาธิปไตยครับ ในฐานะนักการเมืองครับท่านมีหน้าที่ในการยืนยันหลักการพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยครับ เรื่องง่ายๆ อย่างอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นของประชาชน ถ้าวันพรุ่งนี้ครับพวกท่านไม่ยืนยันหลักการนี้ เท่ากับพวกท่านไม่มีจรรยาบรรณวิชาชีพครับขอบคุณครับ